ดี สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ขณะนี้เวลา สิบนาฬิกาครับ เรามาดูการวิเคราะห์สถานการณ์กราฟทองคำและคู่สกุลเงินกับโค้ชแจ็คกี้สำหรับเช้านี้กันนะฮะ สำหรับเช้านี้ครับทองคำเปิดตลาดขึ้นมาครับ ได้ยกตัวขึ้นไปนะครับทำ all time high อีกครั้งหนึ่งในช่วงเช้านี้นะครับ ยกตัวขึ้นไปประมาณ หนึ่งพัน จุดครับ ขึ้นไป test ที่ สามหก แปดเก้า นะครับ สามหกเก้าศูนย์ ในแนวในแนวของเอ่อ pivot นะครับ pivot ไป test ที่ resistance หนึ่งครับ แล้วก็มีการย่อตัวลงมาสำหรับเช้านี้นะฮะ เนื่องด้วยจาก ยู เอส ดอลลาร์ครับ ได้มีการยกตัวแข็งค่าขึ้นมาได้บ้างนะฮะสำหรับ เอ็กซ์ เอ ยู มีการอ่อนค่าในช่วงเวลานี้ในช่วงเวลานี้นะครับ จากทองคำเราจะสังเกตได้ว่านะครับใน time frame สี่ ชั่วโมงนะ หลังจากที่ทองคำได้มีการยกตัวอย่างต่อเนื่องติดต่อกันถึง สาม สัปดาห์นะครับ ที่มีการยกตัวขึ้นไป แล้วก็ตอนนี้ครับ ทองคำได้มีการยกตัวขึ้นไปเป็น all time high นะฮะ all time high อีกครั้งหนึ่งในช่วงของเมื่อวาน แล้วก็มีการยกตัวขึ้นไปทำ all time high อีกครั้งหนึ่งในช่วงเช้านี้นะฮะ เมื่อวานมีการได้มีการประกาศเรื่องของแถลงการเกี่ยวกับ การตกลงนะครับ ข้อตกลงของทางจีนแล้วก็ทางสหรัฐอเมริกา สรุปแล้ว เหมือนกับว่าข้อตกลงของทางสหรัฐอเมริกา กับจีนไม่เป็นผล ส่งผลทำให้ทองคำได้มีการยกตัวในช่วงตลาดค่ำ ยกตัวขึ้นไป ขึ้น all time high ในช่วงในช่วงค่ำแล้วก็มีการ sideway อยู่ในกรอบครับ แล้วเช้านี้ก็มีการยกตัวขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ครับกลับมาในจุดเดิมนะครับ ก็อยู่ใน sideway ในโซนของ สามหกเจ็ดศูนย์ แล้วก็ สามหก สามหกเก้าศูนย์ สามหกเก้าศูนย์ นะฮะ ก็ตอนนี้เรามาดูกันว่าทองคำจะมีโอกาสได้ได้ย่อตัวไหม ต้องไปดูที่ time frame สี่ ชั่วโมงนะฮะ ในแนวรับสำคัญนะครับ สามหกสองสาม สามหกสองสาม เป็นแนวรับสำคัญที่ทองคำได้ ตั้งแต่ตั้งแต่สองสัปดาห์ก่อนที่มีการยกตัวขึ้นไป ทองคำไม่ได้มีการย่อตัวเลยนะฮะ หลังจากที่ในสัปดาห์ที่แล้วได้มีการย่อตัวมา test ที่ สามหกสองสาม อีกครั้งหนึ่ง ถ้าทองคำไม่สามารถที่จะลงมาเคลียร์ low นี้ได้นะครับ ก็ยังมีโอกาสที่จะยกตัวขึ้นไปได้เหมือนเดิม เพราะว่า low นี้ก็เป็นแนวรับที่สำคัญ แต่ถ้าเกิดว่าเขาลงมา test ไม่ถึง สามหกสองสาม ก็มีโอกาสยกตัวขึ้นไปต่อนะครับ ถือว่า สามหกสองสาม ก็เป็นแนวรับที่สำคัญที่ในสัปดาห์นี้ทองคำจะมีโอกาสที่จะมา test ได้ไหม แต่ถ้าเกิดว่าเขา สามารถเคลียร์ low เคลียร์ low ใน time frame สี่ ชั่วโมงนี้ได้ ยกตัวย่อมาต่ำกว่า สามหกสองสาม ปิดเนื้อต่ำกว่า สามหกสองสาม มีโอกาสขึ้นไป test สามหกสองสาม แล้วก็ลงมา test ที่ สามห้าเจ็ดแปด สามห้าเจ็ดแปด สามห้าสองสาม นะครับ ก็เป็นแนวรับที่สำคัญอีกชุดหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าลงมาไม่ต่ำกว่า สามหกสองสาม ก็มีโอกาสที่จะยกตัวขึ้นไปได้เลยนะ นะฮะ ในราคาของ Pivot ในวันนี้ Pivot ของวันนี้บอกว่าทองคำมีโอกาสที่จะขึ้นได้ไป ได้สูงถึง สาม สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ก็เป็น สิ่งที่ สิ่งที่ ฝั่งขา sell นะครับ ก็ยังเป็นกังวลอยู่ว่าการขึ้น all time high ครั้งนี้จะขึ้นต่อไหม แต่ถ้าเกิดว่าเขา ลงมา test ทรงที่เขาสามารถจะลงได้ก็คือไม่สามารถที่ถ้าเคลียร์ low ได้นี้ได้ยกตัวขึ้นไป ยก high ไม่สูงกว่า high เดิม แล้วก็กดตัวลงมาแบบนี้ ก็สามารถที่จะย่อตัวลงมาได้ตาม pattern ของกราฟนะ ก็ตาม pattern ของกราฟ เพราะนั้นฝั่งขา sell ต้องรอลุ้น สามหกสองสาม ว่า เขาจะสามารถกดตัวลงมาต่ำกว่าราคา สามหกสองสาม ได้หรือไม่ ก็ ดู volume ครับ ในส่วนของ UnicornDashboard นะฮะ แล้วก็ UnicornPanel ก็มีตัว Currency Meter ที่ วัดค่าการแข็งค่าอ่อนค่าแบบ Real Time ให้กับนักลงทุนได้รู้ว่าโมเมนตัมหรือแนวโน้มหรือทิศทางในการขึ้นของกราฟจะมีโอกาสยังขึ้นต่อไหมตอนนี้นะครับ ยังยังกดตัวลงมาได้ เพราะว่าดอลลาร์สหรัฐในช่วงตลาดเช้าในฝั่งของเอเชียก็ได้ยกตัวขึ้นมาได้บ้างนะครับ แต่วันนี้ไม่ได้แข็งค่าอะไรมากนะฮะ แค่ยกตัวขึ้นมา แล้วก็ เอ็กซ์ เอ ยู ก็ยังสลับกันอยู่ในช่วงโซนนี้นะฮะ แต่สิ่งที่สังเกตเห็นก็คือทางออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ก็ยังมีการอ่อนค่าอยู่ ยังมีแรงที่จะส่งผลทำให้ดอลลาร์สหรัฐมีการยกตัวขึ้นมาต่อได้นะครับ อันนี้ก็เป็นโซนเดิมนะครับ แนวรับเดิมของทางฝั่งทองคำ เรามาดูข่าวสารกันบ้างนะ วันนี้ครับทองคำหรือทางดอลลาร์สหรัฐนะครับ มีการประกาศ Core Retail Sale ในช่วงทุ่มครึ่งนะ ในทุ่มครึ่ง แล้วก็ดัชนียอดขายปลีกในช่วงเวลาทุ่มครึ่งเช่นเดียวกัน แล้วก็ในในตลาดค่ำก็อาจจะมี ดัชนี ตัวอื่นมาเป็นตัวชี้วัดนะครับ แคนาดาวันนี้มีการประกาศ Core ซี พี ไอ ครับ ดัชนีผู้บริโภคพื้นฐาน นะฮะ จะส่งผลทำให้ หนุนดอลลาร์สหรัฐให้แข็งแรงขึ้นมาบ้างได้หรือไม่ก็ไปลุ้นกันนะครับ เรามาดูในส่วนของคู่สกุลเงินกันบ้างนะครับ คู่สกุลเงินในช่วงเช้านี้ครับ เช้านี้ เจ พี วาย มีการยกตัวแข็งค่าขึ้นมานะฮะ ในฝั่งของสกุลเงิน ฝั่งเอเชียนะฮะ ส่วนออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ก็ อ่อนค่านะครับ จากที่เขาแข็งค่านะครับ มาเมื่อวานเริ่มเข้าโหมด sideway นะครับ เริ่มเข้าโหมด sideway ในส่วนของออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ เจ พี วาย ยกตัวแข็งค่าขึ้นมาเห็นภาพชัดเจนขึ้น นะฮะ ในส่วนของยุโรปครับ เอ่อ ยูโรแข็งค่าขึ้นมาครับ จี บี พี แข็งค่าขึ้นมานะฮะ ฝั่งสวิตก็ยังพักตัวอยู่แต่อยู่ในโซนของบนข้างบนอยู่นะครับ ทำให้ในส่วนของ อี ยู อาร์ ก็เข้าโหมด sideway เป็นเหมือนกันนะครับ จี บี พี ก็เป็น sideway up นะ จี บี พี เป็น sideway up ฟรังก์สวิสยังพักตัวอยู่นะครับ แคนาดาก็ยังพักตัวอยู่ เมื่อวานมีการยกตัวแข็งค่าขึ้นมาในช่วงตลาดอเมริกาเช่นเดียวกันในส่วนของ เอ่อ แคนาดานะฮะ ดอลลาร์สหรัฐ ก็ยังอ่อนค่าอยู่นะ ยังถือว่าอ่อนค่าอยู่นะฮะ แต่ว่า เอ็ก เอ ยู อ่อนค่ามากกว่า เลยส่งผลทำให้ทองคำมีการลดตัวลงมานะครับ ยู เอส ดอลลาร์ก็ยังเป็นโซน downtrend ยังอ่อนค่านะ ก็ในโหมดของ UnicornDashboard ก็ยัง ก็ยัง ดูภาพรวมของ Currency ครับ ในการเข้าเทรดของทาง เทรดเดอร์นะครับ ในการดูภาพรวมของคู่สกุลเงินต่างๆ ที่มีผลกระทบกับสกุลเงินนั้นๆ แล้วก็มีผลข้างเคียงกับทางทองคำด้วย เพราะว่า Currency เป็นภาพรวมของ คู่สกุลเงินนะครับ ในตลาดโลก ทำให้เราสามารถวิเคราะห์และดูภาพรวมได้นะฮะ อย่างไรใครที่สนใจในส่วนของ UnicornDashboard และ UnicornPanel ก็สามารถที่จะติดต่อกันมาได้นะครับ เรามีคลิปในการเรียนรู้แล้วก็มีคอร์สเรียนให้กับทุกๆคนด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะ ต้องลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ